ดีจ้าตาเวทกินได้อย่างน้อ
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง ใส่หลายเฮ็ดหยัง ปิ้งปลาหมึก
เรียกวันเกิด
ลูกเลี้ยง
ไพ่
ลูกเลี้ยงนี่ ลูกไผ่หลานเลี้ยง
ลูกไผ่หลาเลี้ยง
วันเกิด
วันเกิดวันเกิดวันเกิดอันลูกไผ่เก้า
ลูกไผ่เก้าไอ้ลูกไผ่หลานเลี้ยงวันนี้ เรา ปีนพอปีนหางกันทึก
ซื้อกินซื้อละจ้า อันเด็กไปพานมาก็เลยซื้อหมูกระทะ เป็นมาเฮ็ดกิน นี่ก็จะเป็น อ่าผ้าขี้ริ้วหรือว่าอันอย่างก็ เขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วแล้วนั่นสบายนาง กับปลาหมึกจ้ะ
อยากเห็นคือของได้ไหม
กินแล้วปะนี่ อันนั้นหมูกับผักกับวุ้นเส้น สองน้ำจ้ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อ น้องเฮ็ดกับนี้นะอยู่ในตู้เย็นนะ
ปัญหาอะไร
อากาศร้อนๆกินหมูกระทะเลย สมน้ำ
ร้อนร้อน
ใส่พักกันเนาะ
ชอบมันอากาศร้อนร้อนนักค่ะ
นี่เราก็เป็นเตาถ่าน
สวัสดีค่ะมากินหมูกระทะน้ำยายแววด้วยจ้ามือ นี่เห็ด เห็ดไม่ใช่
เป็นลมพอดีดูครับ
อันนี้
นี่ร้อนแท้
อันนี้มานั่งตั้งนอกนะ
ปิ้ง ปิ้งปลาหมึก หอมกินน้ำปะนะ
ทางปานะนะ
น้ำปะนะ
เอามาเอาต้มไหม
เอาอันนี้ต้ม นะครับ ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วห่อทอง ห่อทองห่อเงิน
ไข่ขี้ริ้วห่อทำเพื่อนทำเพื่อนห่อท้องเมื่อกี้
อันนี้กับนี้นะเส้นแก้วกับนี้นะ เส้นแก้ว มาได้จ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมากิน เอ่อ สุกี้หมูกระทะน้ำเยอะแล้ว รับรองอร่อย ของอำเภอพานค่ะอำเภอพาน เดี๋ยวทำหมูกัน เดี๋ยวหมู
เรามันเดือด
ไทยกันแล้วเนาะกินน้ำผึ้งพัน
อยู่พะเยาจ้ะ อยู่พะเยากินของอำเภอพาน เด้อค่ะกินน้ำกัน
อันนี้สิงคโปร์
น้ำกะ
สิงคโปร์
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำเข้มข้นปะ
ใส่น่าจะใส่
ถั่วใส่ถั่ว ใส่ถั่วป่ะสุริต
อืม
โอ้ยหอมแล้ว
แล้วก็แถมแล้วพวก นผักแขนที่เส้นไปต่อนี้
มาเด้อค่ะกินน้ำกันแซ่บๆ
จุ๊บนะ
อืม
คน
วันฉัตรมงคล วัน วันฉัตรมงคลก็มีแต่สมัยไหนมาแล้ว
เจ้าอยู่หัวนะ
เจ้าลูกหัว
บ่ฮู้ว่า เจ้าอยู่หัวอหย่างราชการที่หยังฮู้ลืม
ต้องการที่ยัง
มาเด้อค่ะกินน้ำกัน
มาเด้อ
ไป น้ำจิ้ม โอ้ย
รู้คือ
มันคล้ายๆกับวันพืชมงคลวัน
เป็นนั่น ดีใจยังเดียว
นู่นนี่นั่นเหรอ
คล้ายกันเนาะ
ลานๆไปหาหมูเขา
นะคะ
อืม
พักนี่นะ
ต้องออกช่วยกัน
ถ่ายดู
เลยมาบอก โอเคครับอันนี้เลย สิบโมงผมว่าจะไปตั้งแต่เก้าโมง ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดีใจหลายครับ
อีหยัง
จะร้องจะร้อง
มึงดีใจอย่าง
เขาบอกว่า
มึง มึง
เขาบอกเรา บอกเรา ปิ้งปลาหมึกสู้กิน
ถ้ามัน ดีใจที่มันต้องได้ของบักมัม
เออปลาหมึก
หลานเนี่ยลงไม่ขึ้นทั้งหลานทั้งหลานน้อยไอ้หลานยังก็
ปลาหมึก ปลาหมึก
หลานยังก็หลานเนย
เออเออหลานไหนก็โทรศัพท์ให้
ตอนนั้นออกเนี่ย
เอามืออื่นนี่ก็
นั้นมานี่ดิเออ
จองแล้ว
เอาแล้วลองไปเถอะ
แล้วมืออื่นไปเอามืออื่นไป
ไปด้วย
ได้ของแล้ว
เอา
มืออื่นไปเอาอยู่ดอกข้างใต้สิ
น้องไปไป
ใจเย็นใจเย็นเย็นครับ
ไป
เจอ อืม ที่เอา
ไปไปส่งมัน เอา สองโมง
มืออื่นแม่นบ้านเขาแล้วก็จะไปแล้ว
ขยัน
ยังว่าวัน
น้ำจิ้มได้หลาย
โอ้
เออได้หลายมันนึกว่าวัดไม่คิดว่ามันจะได้หลายที่วัดซื้อเพิ่มอีกสามถุงไหม ถุงละเช้าบาทมันขาย เนี่ยถุงละเช้าบาทเพราะว่าได้หลายบ่โอ้
มันไม่ค่อย
เติมต้องเติมพริกกระเทียมแล้ว
ต้องหวาน
มันออกหวานนั่น
จิ้ม
จะข้นมากเลยมันมา
จิ้มซีฟู้ดของเรา
มันใส่ก้นไหนเลยนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวปลา
เออเมี่ยงปลาเอาไป
เอาก็
ไป
อืม
ไปจิ้มซีฟู้ดนี่ตักเอาเด้อ
แล้วก็สมก็
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
หมูมัน นุ่มดี
เราประหยัดดีเลย
มาเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน
เยอะใครเอาไปไป
แล้วพอทองหัวกันเลย
ตัก
หือ
เราต้องโหราคานะโทรบอกเขาแล้วสิ
ตักให้ เอาไปตักเองตักเอา
โทรบอกเขาแล้วอย่างไร
มันไปเอาหาผู้
แล้ว
เอาหนูมาตากก่อน
กันไกลเด็กกันไกลมีอีกว่ะมันเอากันไกลมาสองอันหนึ่งตามแม่เลย
นี่เด้
มัดเดือนหน้าพอที่เฮ็ดกระปุกออมสินไว้
ที่ไหนก็
ปุกออมสินไว้ ห้อยไว้ห้องกลางอันหนึ่ง
ทุกคน
ห้อยไว้ห้องมอดอันหนึ่ง
เอา ตั้งเออว้าย
ห้อยไว้ห้องกลางหนึ่งห้อยไว้ห้องไอ้มอดอันหนึ่ง
พี่ตายอจ้ะ
ห้อยไว้ห้องก่ออันหนึ่งกระปุกออมสินกระปุกอันไหน
อืมเอาอย่างเฮ็ดอย่างว่าไหม
เอาเอาเวลาไปเปิดแอร์ก็หยอดแล้วค่าไฟเดี๋ยวนี้
มันไม่พยอดหรอก
มันไม่มีไผจ่ายเดี๋ยวนี้ค่าไฟ อ่ามันไปมันมีเงินจักบาทเดี๋ยวนี้โอ้
แล้วจังไหนขอขอเอฟซีค่ะ
เฮ็ดจังไงอ๋อ
ขอเอฟซี
เอฟซีโดน
ปวดหัวแล้วปวดหัว
เอฟ เอฟ ซีส่งมาให้หน่อยเนี่ย เอฟ ซีบอก
แล้วเงินเดือน
ตาเวท
แล้ว
บอกเพื่อน
ตาเวทบ่บ่มีเงินเสียค่าไฟท่านพี่น้องจ๋า
เงินเดือนบอกเพื่อนกันเนี่ย พวกคนหลวงกินนอนเงินเดือนกินกันหรอ
หน้าห้อนค่าไฟเป็นห้าพันกว่าบาท
นี่เฮ็ดกับปูความสินไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยละ
มาขอคลิปนะ
เนี่ยแต่ที่ไปนอนคืนนี้ก็คืนละสามสิบบาทเนาะ คืนละห้าสิบบาท
คุณละหาสิบบาท
อืมคืนละห้าสิบบาทหยอดไปเลย
ของมอด
อืมบางมาเข้าไปคืนนี้ห้าสิบบาทหยอดเลย มีข้อแม่เนาะ เอาที่ดีกว่าพี่น้อง ดีกว่า
ไอ้ประยอดตัดสายเลยแหละ
เออทำไมไม่ยอมห้ามเออห้ามเปิดแอร์พี่น้อง
ตัดตัด
ตัดแอร์เลย
ตัดเบเกอร์คัทเอาออกเลย
เออ
มาโทษ
มาตรการแบบนี้
สายละ
อืม เราทำอะไร
จานจานกองให้
อากาศร้อนเป็นอะไร
ตัดตัดใส่ หมดละ
คนว่ารถก็กินไปเปิดแอร์ว่ะ
ตา
เดี๋ยวนี้มันได้รถอย่างสักอย่าง
เราต้องมีความสุขก่อน
กินอย่างเดียว เนี่ยมันนุ่มอยู่
ตูนจะให้ตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนวดมันแซ่บ โอ้ แซ่บบ่คุณตา
มันต้องกินหน้าหนาวพี่น้องเนาะ หน้าร้อน
มันต้องกิน ตอนที่เขาอยาก
หน้าห้อนจะแซ่บด้วยกันแหละ
มันถึงที่แซ่บ
โอ้โอ้โอ้ไม่ได้กินโดนแล้ว
อ๋อมันได้กินหมูนะฮะจะสี่โดนแล้วนะเขา
มันไม่แซ่บ มีแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่ขอทิชชู่นะสองแผ่น
หอดเลย
เริ่มละเริ่มละ เริ่มคุบะคุบะละ
กินนี่ก่อน นะพักดอง
ที่เกาหลีกินก็ดาเมียน ดาเมียนก็กินที่ดาเมียนก่อน
มันลุง
ถือมอดเมี่ยงเดียว
ต้มมาม่าต้มมาม่า
ดาเมียนมาม่า
ถ้าตีสุดกินเนี่ยแบบกินในถ้วยหลวงนี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ มันใหญ่เนาะเดี๋ยวต้องเคาะกอดกัน
ต้มไม่เปื่อย มันบ่เผ็ดอันนี้
เอา อืมเอาซีฟู้ดมาเนี่ย เออ
ย้ายเลยค่ะ
ย้ายไปเลย
รสชาติรสชาติเผ็ดแล้วนึง
มันบ่เผ็ด
น้ำมันน้ำมันชอบแบบผสม
สำหรับรสชาติเราอ่อนเลยเนาะ
กินได้ทุกเพศทุกวัย
เอาต้มไปหอมเลย
อร่อยมาก
น้ำก็ได้
ใช้ตอนนี้
ร้านนี้สุดยอด
แต่หาปลาคนตรงนี้ถึงมือคนละ
มีด่างลากเนี่ย
มีด่างได้
ผมมีด่าง
มีอย่างมากมั้ง
แล้วไปไงวะ
บ่ ไปที่อย่างยังน้ำแห้งขาดเป็นคอเป็นคอแล้วน้ำไม่เคยไหลเลย
ไหนจ้ะ
เขาหาเงินอยู่ว่าเท่าไหร่ มันบ้านหนองบัวบอกผมเงิน
โอ้ยคน คนหลายบ้านเรามา
บัวหมอกตรงนี้
เขาห้อนเขาลงดินกัน
เราไปกินกับส้มแหละ
อืม
อ๋อเรา
ดินก็ดิน ไม่ดินก็แหล่เลย
ลูกเสือหลงหลงเสือเงา
มันห่อนเกินอากาศ
แบบหลงอิงแบบบ่บ่ห้องแต่แดนนะมันลงแค่นั้น
นี่น่าจะ
เป็นเด็กน้อยไปโดดกับฟังยิงนี่ ไปน้ำเลย มีไอ้หน่วยซอยทันถ้าสั้นสั่งมันดีนะ
เจ้าของร้อยน้ำมาเป็นนะไปดูดน้ำแล้ว
บ่
ว่ายน้ำเหมือนกันปะ
เออ ผมน้ำน้อยเนี่ย
อ๋อ
โอ้โดดน้ำเลยเขา โดดจมไปเลยนะ
อืม
จมนิ้วเลยนะ
แต่บอกกล้าว่ายังไปดูไปเขา
อ่ะก็หันเขาโลด เงาอ่ะ
แต่ว่า
แต่สบายเนาะ
มันเขาโลดตุ้มตุ้มตุ้มม้วนนี่แหละต้องใครโลดไว้
แต่สำหรับแม่นะ ว่าเป็นเต้าส้มเลยนะ
หมูอร่อย
แล้วมันมาเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนมานั่นเลยนะ
ปลาหมึกย่าง
หมูนุ่มดี
เปลี่ยนหน้ามานั่นเลย
หมูนุ่มแซ่บ
ถ้าหมดตายหน้ามานั่นเลยบอกเปลี่ยนนะ
ย่าง ปลาหมึกย่างแซ่บ
อืมเขาไม่ได้หมูฮะไม่เดี๋ยวนะแซ่บเนาะ อืม
ใครจะกินเอ๊ะ
อืม
มันจากว่าใครมันเป็นไงนะ
จาก
มันใส่ใจนะ
แล้วหมึกเป็นอะไรใจนะจ๊ะ
ว่ามันถึงปลาแขกปลากุดปลาหนึ่งส้มมีแต่ปลาขาวหน่อย
ผักกระแสมันทุกว่า
ไก่ที่เนาะ
ซื้ออร่อยได้ผักเป็นกะละมัง
ยังเหลือให้ในถุง
แล้วคนเข้าไปซื้อตลอดเนี่ยนะร้านนี้ คุณก็สองชุดเป็นชุด
ชุดจะร้อย
ชุดละร้อยนะพ่อ
สองชุด
มันเอามาสี่ชุดเนี่ย
อันนี้ก็หมู สองโล
ได้หมูสองโลเนี่ย
จ้ะ แซ่บ จ้าเอาเข้าก่อน
เขาอุ่นก่อน
หมดถึงต้องเข้า
เอาอุ่นตามมาเอาอุ่นนะ ผมก็เย็นมัน
เป็นหัวเข้าไง
อยู่ที่มันทอดเขาเอา เดี๋ยวเอาซักกันนะ
อืม
เดี๋ยวท่านกับแม่ก็
เขากินทานกินเขาเย็นเพื่อเขาอุ่น
หมูคิดมุ่งสุดนี่ค่ะ
ครับ
ว่าจะทำนะ
ของเส้นมาเนี่ย
มา
เขาพอดีแล้ว เขาอยู่
อันนี้เนาะ
คลิปนี้ยายแววขอลาแค่นี้กันเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแววด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบาย
มันฮ้อนพี่น้องเลย กินหมูกระทะ